ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เสียงกระซิบจากเงามืด podcast เรื่องเล่าสยองขวัญ ที่จะพาคุณไปพบกับความเงียบสงบ และเสียงกระซิบในยามค่ำคืน เรื่องเล่าคืนนี้มีชื่อว่า ผู้ถูกเลือก ผมการกลับมาที่อาคารร้างหลังเดิมอีกครั้ง ใช่ ผมรู้ว่ามันบ้า ผมรู้ว่าทุกอย่างมันอันตรายขนาดไหน แต่หลังจากเหตุการณ์ที่ผ่านมา เสียงที่ดังจากเครื่องอัดเทปเก่า เสียงที่เหมือนคนกำลังหายใจอยู่ข้างหลังผม ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ มันยังไม่ยอมหายไปจากหัว และคืนนี้ผมต้องกลับมาตามหาความจริง ไม่งั้นเสียงนั้นคงตามหลอกผมไปตลอดชีวิต อาคารร้างสี่ชั้น ยืนเงียบสงัดในความมืด หลอดไฟตามทางเดินตายสนิท ข้างในมีเพียงความว่างเปล่า กับกลิ่นอับร้อนชื้น เหมือนผนังทุกด้านกำลังเน่าเปื่อย ผมเปิดไฟฉาย แสงตกไปที่พื้น และเห็น รอยเท้าเปียกน้ำสองรอย เรียงไปข้างหน้า เหมือนกำลังพาผมเดินขึ้นชั้นบน รอยเท้า เท้าผู้หญิง ผมหัวใจเต้นแรง ผมรู้ว่าเธอ เสียงจากอีกฝั่ง พยายามจะนำทางผมไปที่ไหนบางอย่าง แต่ผมไม่รู้ว่าเพื่ออะไร ผมเดินตามรอยเท้าไปเรื่อยๆ จนถึงบันได ทุกก้าวที่ผมเหยียบ เสียงไม้ผุกรอบแกรบ ดังก้องไปทั้งอาคาร พอขึ้นถึงชั้น3รอยเท้าก็หยุดลง แต่บนผนังกลับมีตัวหนังสือเขียนด้วยน้ำชัดเจน กลับมาแล้ว ดี เหมือนมีใครกำลังเฝ้ารอผมอยู่จริงๆ และรู้ว่าผมจะมา ผมเริ่มลังเล แต่มือผมกลับเอื้อมไปจับลูกบิดห้องเก่า ห้องที่ครั้งก่อนผมเจอเครื่องอัดเสียงนั่น ลูกบิด เย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง พอประตูเปิดออก ห้องทั้งห้องเปลี่ยนไปหมด เดิมมันควรเป็นห้องร้างโล่งๆ แต่ตอนนี้ข้างในมีเก้าอี้ไม้ตัวเดียว ตั้งกลางห้อง หันหน้าเข้าหาผนัง และบนผนังมีกระจกตั้งพิงอยู่หนึ่งบาน แสงไฟฉายผมสะท้อนในกระจก แต่สิ่งที่น่ากลัวคือ ในกระจกมีคนยืนอยู่หลังผม ผมหันขวับ แต่ข้างหลังไม่มีใคร กระจกยังสะท้อนร่างผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดขาวเปียกน้ำ ยืนห่างจากผมไม่ถึงเมตร แต่ในโลกจริง เธอไม่อยู่ เสียงของเธอแผ่วเบาในหูผม เหมือนกระซิบตรงกระดูกสันหลัง ได้เวลาแล้ว ผู้ถูกเลือก ผมตะโกนถามออกมาในความมืด เลือกอะไร ทำไมต้องเป็นผม ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงฝีเท้าช้าๆ เดินวนอยู่ในห้อง ทั้งที่ผมมองไม่เห็นใคร กระจกสั่นเองเบาๆ เหมือนบางอย่างด้านหลังมันพยายามจะออกมา แล้วข้อความก็ปรากฏขึ้นในกระจก เหมือนมีนิ้วมือเปียกน้ำเขียนทีละตัว เธอเลือกคนที่ได้ยินเธอ ผมยืนตัวแข็ง ใช่ ผมเป็นคนเดียวที่ได้ยินเสียงอัดเทปนั้น คนเดียวที่ได้ยินเสียงเดินตอนดึก เสียงกระซิบ เสียงร้องไห้ เธอกำลังต้องการบางอย่าง และผมกำลังจะรู้ว่าคืออะไร อยู่ๆ ห้องทั้งห้องดับวูบ ไฟฉายผมปิดเอง ผมได้ยินเสียงหายใจ ใกล้มาก ใกล้จนแทบจะชิดแก้ม แล้วเธอก็พูด เสียงสั่น สะอื้น เหมือนผ่านความเจ็บปวดสุดขีด ช่วยฉัน หาฉันที แต่อยู่ๆ เสียงเธอกลายเป็นแหลมสูง เหมือนคนกำลังถูกบีบคอจนเลือดพุ่ง ผมถอยหลังจนชนผนัง หัวใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกมา ผู้หญิงในกระจกหายไป แต่ข้างหลังผมมีเสียงลากเท้าช้าๆ ดังเข้ามาไกล ทีละก้าว ทีละก้าว ช้า แต่หนัก เหมือนคนตัวใหญ่ จังหวะนั้นเอง ผมรู้ว่า เธอไม่ได้เลือกผมเพื่อฆ่า เธอเลือกผมเพื่อให้ผมเห็นฆาตกรของเธอ และตอนนี้ผมกำลังอยู่ห่างจากมันเพียงไม่กี่เมตร เสียงลากเท้าใกล้จนผมแทบหยุดหายใจ ผมกลั้นลมหายใจ ชูไฟฉายขึ้น มันเปิดติดเองราวกับมีมือใครดึงสวิตช์ขึ้น แสงตกใส่เงารางสูงใหญ่หลังประตู เงานั้นไม่ใช่ผี แต่เป็นคนจริงๆ ผู้ชายรูปร่างกำยำ ใส่เสื้อช่างเก่าๆ เปรอะด้วยคราบเลือดแห้ง เขายืนก้มหน้า แต่ผมเห็นว่ามือเขาถือของมีคม และบนพื้นห้องมีรอยลากเหมือนเคยมีศพถูกลากไปทางผนังด้านหลัง เสียงของเธอดังแผ่วเบาใกล้หูผมอีกครั้ง เขากลับมาเก็บงานให้จบ ผมหันไปมองประตู มันปิดเองสนิท ไม่มีมือใดแตะ เหมือนอาคารทั้งหลังต้องการให้ผมกับเขาอยู่ในห้องนี้ด้วยกัน ผู้ชายคนนั้นเงยหน้า ตาของเขาแดงก่ำ ใบหน้าบิดเบี้ยว และพูดเสียงต่ำราวกับคนไม่ได้พูดมานาน แก ก็ได้ยินเสียงเธอเหมือนกันใช่ไหม เขาเดินเข้ามา ยกอาวุธขึ้น ทุกก้าวดังสนั่นในห้องปิดทึบ ผมรู้ทันทีว่า เหตุผลที่เธอเลือกผม ไม่ใช่เพราะผมพิเศษ แต่เพราะผมคือเหยื่อรายต่อไปที่เขาตั้งใจจะปิดปาก จังหวะที่เขายกของมีคมเหนือหัว ไฟทั้งห้องดับสนิท เสียงผู้หญิงกรีดร้องดังลั่นเหมือนเสียงแตกของลำโพง แรงสั่นสะเทือนอย่างมากจนผมล้มลง แล้วทุกอย่างก็เงียบ เงียบสนิท มีเพียงเสียงลมหายใจของผมที่สั่นด้วยความกลัว เมื่อไฟฉายติดอีกครั้ง ผู้ชายคนนั้นหายไป อาวุธบนพื้นและบนกระจกมีข้อความใหม่เขียนไว้ เธอปกป้องเธอแล้ว แต่เธอยังไม่ปล่อยฉันไป เพราะยังมีอีกคนต้องถูกเลือก ผมมองข้อความนั้นด้วยความสั่น เธอไม่ได้เลือกผม เพราะผมได้ยินเธอ เธอเลือกผม เพราะเธอกำลังเริ่มต้นวงจรใหม่ วงจรของเหยื่อที่เธอจะดึงเข้าสู่อาคารนี้ ทีละคน ทีละคน และตอนนี้ผมไม่รู้เลยว่า ผู้ถูกเลือกคนต่อไปจะเป็นใคร ขอบคุณที่รับฟังเสียงกระซิบจากเงามืด แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ถ้าคุณยังกล้าปิดไฟก่อนนอนในคืนนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ